เอาดิ โคตรได้ เจ็ดสามมันไหลจัง โอ้ย มาดิ เอาดิครับ
Okay, are you ready? While I'm in there, we tell them on the throne. Locking it just like that.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเรสซิ่งบอยคนเดิม วันนี้ก็จะไปบ้านน้องเดฟ ตอนนี้น้ำมันก็จะหมดแล้วน้ำมันจะหมดหรือเปล่าทุกคนอันหลอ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 น โอ้โห รีบหน่อยรีบหน่อยมันหมดแน่ทุกคนโอ้โหไม่ได้เลยนะครับเรื่องนี้ ไปดิ บอกไปดิโอ้โหเคโคตรได้ เอาเรื่องจัดว่ะ เอ็ดโด <laughs> โอเคครับผมถึงก็ใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันแล้วขออนุญาตใส่มันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู โอเคครับ นี่เราออกจากปั๊มน้ำมันแล้วนะครับทุกคน เคมาดิ ขับลอยไปหนึ่งดี ไปทางไหนดีวะ เฮ้ยตันแล้ว รถเยอะจัด วันนี้เราก็จะไปชลประทานบ้านใหญ่ ไปกันเลย โอ้รู้สึกว่าทางนี้เขาจะทำถนนอยู่ครับทุกคน เจ็ดตูดนักเลงมาว่ะ เอาเรื่องโอ้โห กูว่าแล้วเต็มระบบเลยทุกคน เอาดิ เรื่อยๆทุกคน โอ้โห รถกูสตุนมาจัดว่ะ <laughs> เอ้ย ไปดิ โอ้โห เย็ดเค โอ้โหเหมือนรางนมโคกเลยทุกคนนะ นี่ดู เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยมาดิ เอาดิครับ โอ้โห เย็ดเคโคตรได้ โอ้โหโลกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห ติดเงียบเลยก็ โอ้โหมีวูบ รถวูบเลย ต้องมีเงินเป็นยังเป็นลูกเดิมนะครับผมไม่ต้องดราม่าครับวิ่ง80 กว่าเอง โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านน้องเดชแล้วครับผม สวัสดีครับทุกคน โอเคครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ได้ไปรีวิวรถพี่โปงมาแล้วนะครับผมเป็น เวฟ100กันสีแดงนะครับยักษ์แดง ก็สวยมากครับทุกคนกดติดตามชมเลยครับ แต่วันนี้ผมจะมาเอาตัวให้ทุกคนดูกัน โอ้โหจะไม่ นี่ไปดิ เอาดิ โคตรได้ เนี่ยสามมันไหลจังวะทุกคนโอ้ลงควรนะได้ปะ เอาดิ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ รถผมมันตื้อครับทุกคนตื้อตายอ่ะเออใช่ อย่าแรงเหมือนพี่ต้องซื้ออะไรมาใส่ครับผมขิงข่าหรือตะไคร้ <laughs> ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเพราะว่ามันมืดแล้วครับ ตรงนี้อยู่ในสวนยางพารา สวนยางบ้านเรา <laughs> โอ้โหดู ถนนใหม่ โอเคไป โอเค โอเค โอเคได้อยู่ครับทุกคน นี่ของเด่นเด็ดแม่ม ล้อรั่วเปล่าวะเฮ้ย ยกไม่ขึ้นเลย ได้อยู่นะ นี่ก็จะเป็นชลประทานอีกหนึ่งสายนะครับผม โอ้โห รถแม่งเลยจัดเยอะจัด สบายดีฮุกฮุก เดี๋ยวจะอัดเต็มๆให้ทุกคนดูไป อ๋อนี่ สับยกไปหนึ่งดอก ได้ปะเฮ้ยเขตชุมชนไม่ได้ ไปดิ นี่หมดออกเลยนะทุกคนไป เรื่อยๆไป โอ้ยกก่อนยกก่อนไม่ได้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  รถผมจะแช่เยอะมันจะวูบนะครับผมเพราะว่าน้ำมันมันลงไม่ทันน้ำหมูมันใหญ่เกิน ใหญ่เกินนะครับ ไป